ถ้าทำอะไรที่มันเหมือนกันทำอะไรที่ มันไม่นอกกรอบมันไม่แตกต่าง มันไม่มีแรงอ่ะมันไม่มี passion อ่ะมันไม่มีจุดเด่นในตัวเองเลยอ่ะ นะครับผมมันไม่มีความ น่าสนใจเลยเมื่อไม่มีความน่าสนใจมันก็จะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำมันก็ จะสำเร็จไปเพื่ออะไรอ่ะในเมื่อก็ เป็นเหมือนคนอื่น อะไรแบบนี้นะครับต้องกล้าที่จะฝึกคิดให้ต่างนะครับความฝันก็ต้องแตกต่าง นะครับผมอย่าพยายามที่จะ ลอกเลียนแบบกับคนที่ใกล้ตัวเนาะถ้าคนที่ เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าคนที่ใกล้ตัวอยู่ในระดับเดียวกันกับเราเนี่ยเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราแบบ ดีดตัวเองออกมาเพื่อที่จะสำเร็จให้มันสูงขึ้นกว่านี้นะครับผมต้องกล้าที่คิดนอกกรอบนะถ้าทำตามอะไรเหมือนคนส่วนใหญ่ผมมองว่ามันส่วนตัวผมมันไม่มี passion มันไม่มี ไม่อยากที่จะทำเลยเพราะว่ายังไงมันก็สำเร็จเหมือนคนอื่นอะนะครับฉะนั้นแล้วต้องกล้าคิดนอกกรอบนะครับความพร้อมมันอยู่ที่ไหนความพร้อมมันอยู่ที่ใจของคุณนะครับต้องขจัดความกลัวออกไปให้หมดนะครับกล้าที่จะ เริ่มต้นณปัจจุบันน่ะอย่าผัดวันประกันพรุ่งเด็ดขาด นะครับ และอย่ากลัวงานที่ยากเนาะควรกลัวไม่ได้ทำมากกว่า กลัวทำไม่ได้นะครับผมจำไว้ว่า ควรกลัวไม่ได้ทำมากกว่ากลัวทำไม่ได้ นะครับผม